เรื่องย่อละคร บ่วงใบบุญ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด คุณนายนวลนาถพยายามหาทางให้ตำรวจจับดอกรัก และดอกรักร่วมมือกันไม่ให้ตัวเองเป็นคนผิด ฐานฆ่าคน ดอกรักพยายามไม่ให้ระบินและใบสีอยู่ด้วยกันสองต่อสอง คุณนายนวลนาถไม่ยอมรับที่ตำรวจสืบหาหลักฐานไม่เพียงพอ จนเอาผิดดอกรักไม่ได้ ดอกรักกรวดน้ำให้เมียของนายชดที่ตายไป และได้รู้ว่าใบบุญถูกไล่ออกจากงาน เอกอุกสัญญากับใบบุญจะหางานใหม่ให้ใบบุญทำใหม่ ดอกรักวางแผนทำร้ายใบสี หลังจากที่รู้ว่าใบสีท้องกับระบิน ลูกชายคนโต ระดมคลั่งทำร้ายใบสี จนใบสีเสียลูกในท้อง แต่ผิดแผน ดอกรักที่ตอนแรกวางแผนให้ระดมฆ่าใบสีจนตาย ระบินเสียใจหนักที่ใบสีเสียลูกของตนเอง และโกรธตัวเองที่ไม่สามารถปกป้องใบสีกับลูกในท้องได้ ใบบุญตกใจหนักที่รู้ว่าแม่ท้อง ถนิมไปหาเรื่องใบบุญที่บ้าน ทั้งสองคนทะเลาะกัน ระบินตกใจที่เห็นลูกของตัวเองกำลังตบตีกับใบบุญอยู่ ระบินตบหน้าถนิม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อติดตามละครบ่วงใบบุญทางช่องแปดที่จะออนแอร์ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน